สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ พามาอยู่กับไอ้หนุ่มซามูไรกันหน่อย นี่คือ KATO นะครับ KATO HD แปดสองศูนย์ อาร์ ห้า นะครับ ไอ้หนุ่มก้านแดงนะฮะ น่าจะเป็น สี่สูบหนึ่งเดียวนะครับ ในบรรดารถขุดสามคันที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะฮะ โอ้แล้วพี่แกจะไปไหนนอเนี่ย KATO คือเสียงเครื่องนี่เงียบไปเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นสี่สูบคอมนะครับจากมิตซูบิชินะฮะ อาจจะไม่กระหึ่มนะคุณผู้ชมแต่ว่า ความซีซาร์นี่รุ่นนี้มีนะฮะมีนะ แปดสองศูนย์ อาร์ ห้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามพลังม้านะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เอาแค่ขี้ฟันกันหน่อยครับ ดินเหนียวจัดงานโยนดินนะครับคุณผู้ชม งานลอกอ่างนะฮะโยนดิน แล้วก็ มี อ่าสองหนึ่งศูนย์ เอ็ม ศูนย์ นะครับส่วนอีกข้างๆก็เป็นสามห้าศูนย์นะฮะยังไปไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวค่อยขยับขยายกันไปเรื่อยๆนะฮะเก็บกันไป เพราะว่า ทางที่จะเดินลัดเลาะไปค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้อง เอ่อทยอยถ่ายถ่ายกันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ซี เอ็ม ห้าสิบ จาก Mitsubishi นะครับแต่ชั่วโมงทำงาน ยังไม่ได้ถามพี่คนขับนะฮะว่ามัน มากน้อยแค่ไหนละ ขอบคุณหน่วยงานท่านเจ้าของเครื่องจักรนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ ทีมงานด้วยนะครับ แปดสองศูนย์ อาร์ ห้า KATO ซี เอ็ม ห้าสิบ จาก Mitsubishi นะครับ เค สาม บี จาก เค พี เอ็น ศูนย์จุดเก้า นะครับบุ้งกีนะฮะ เคยถามป๋าชาลีบอกว่าเป็นรถที่แรงนะครับแต่ ไม่ได้เร็วมากนะฮะสำหรับ KATO อันนี้คือถามคนขับมานะครับ คนขับที่อยู่ที่น้ำต้อนนะฮะ รุ่นเดียวกันนะครับไอ้หนุ่มก้านแดงเหมือนกัน ส่วนอีกคันข้างบนเป็นสองหนึ่งศูนย์นะครับสุดยอดถึงความกระหึ่มอยู่ข้างบนนะ จริงๆสองคันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ จอดทำงานติดกันเอาจริง KATO นี่เงียบไปเลยนะ เจ้าก้านแดงนี่เงียบไปเลย แม้กระทั่งตรงนี้นะครับคือสองคันที่อยู่มุมนี้ กับคันหนึ่งที่อยู่มุมนี้คือกบกบเลยนะ อาจจะเงียบไปตอนที่สวิงมาแต่พอหันตูดมาทางฝั่งนี้นี่บอกเลยว่ากระหึ่มเหมือนกัน คันนั้นเป็นสามห้าศูนย์นะครับเห็นคนขับบอกว่าเป็นรุ่นที่แปดนะแต่ผมดูสติกเกอร์แล้วผม ก็ก็ยังงงๆกันอยู่ เอาจริงๆอาจจะไม่แม่นนะเรื่องของรุ่นรถนะครับ เพราะว่า สามห้าศูนย์ นี่ก็ค่อนข้างที่จะ หาชมยากอยู่เหมือนกันอะ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่กับไอ้หนุ่มก้านแดงกันก่อน โยนขึ้นไปนะ ส่วนข้างบนก็เป็นสองศูนย์โยนไปอีกรอบนึง ไม่มีสิบล้อนะครับ เพราะว่าถ้าเอาสิบล้อมาจริงๆผมว่าวิ่งได้นะ แต่บางวันมันอาจจะต้องจอดหรือเปล่า เอาชมกันต่อนะครับ แดดเริ่มมากันละ โอ้ บ่ายสองแล้วนะฮะ แดดเริ่มที่จะออกกันมาละ ผมเองก็เริ่มที่จะร้อนละ เป็นผลิตภัณฑ์จากเจแปนทั้งคู่นะครับ แบรนด์ของญี่ปุ่นกันทั้งคู่นะฮะ สุดยอดของเทคโนโลยีเหมือนกันนะสำหรับประเทศนี้นะครับ ในยุค ที่ เป็นประเทศอุตสาหกรรมเหมือนกันนะ จริงๆหลายประเทศผมว่าก็ผลิตได้นั่นแหละนะ แต่ว่าเทคโนโลยีเริ่มต้นนะฮะ หลังจากที่แพ้สงครามโลกนี่ก็ ก็อยู่กันที่นี่นะฮะ อยู่กันที่นี่นะ โคมัสึ คาโต้ โกเบโก ฮิตาชิ นะ จนทุกวันนี้ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกกันไปหมดแล้วครับ ก็ว่ากันไปนะ จากประเทศที่แพ้สงครามใช่ไหมฮะ แล้วก็สหรัฐอเมริกาก็หยิบยื่นให้ทุกอย่าง นะ หยิบยื่นให้ทุกอย่าง ก็ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไปนะ จนทุกวันนี้เป็น ประเทศที่อยู่ในกลุ่มของประเทศที่ร่ำรวยละสำหรับญี่ปุ่นนะฮะ เอาชมการทำงานกันต่อนะครับ แดดร้อนเหลือเกิน โอ้ มีความซีดซาร์ดนะครับสำหรับเจ้า สี่ เอ็ม ห้าสิบ นะฮะ ความซีดซาร์ดของเสียงไฮดรอลิกก็ออกแนวสไตล์ของซานี่นะผมว่านะครับ อันนี้คือเนี่ยอย่างที่ ยกอย่างที่หด arm หดบูมลงมาอย่างเงี้ย มันมีความฟื้นความฟ้ากันอยู่ แต่ก็อาจจะไม่ขนาดซานี่นะ นะครับ อาจจะไม่ขนาดซานี่นะ หรือว่าจะเป็นแคทเตอร์พิลล่ารุ่นใหม่ๆ อันนั้นจะมีความฟื้นฟ้านะให้ได้ยินเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะครับของรถขุดนะฮะที่ผมชอบนะ โดยเฉพาะแคทเตอร์พิลล่ากับซานี่นี่มัน มันช่างซีดซาร์ดีจริงๆ แข็งไหมไม่แข็งนะคุณผู้ชมไม่แข็งเลยนะครับหน้างาน จกกันสบายมาก แต่ถ้าจะเอาสิบล้อมาวิ่งก็ นะผมผมเข้าใจนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ สามวันดีสี่มันก็จะตกนะ สามวันอาจจะ แล้งนะอีกหนึ่งวันอาจจะตกแล้วก็วิ่งกันไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นงานหน้าฝนนะครับมันก็ต้องใช้แบบนี้นะทอยดินเอานะครับ ทอยเอาเนาะ โอ้จังหวะนี้ก็ ชื่นใจขึ้นมาหน่อยนึง มีลมนะฮะแล้วก็แดดก็ล่มไปหน่อยนึง เอาเอา เชื่อไหมว่าสองคันนี้นะฮะ สี่สูบกับหกสูบเอาจริงคาโต้อาจจะมีน้ำหนักเยอะกว่าอีกนะ คาโต้นี่มันน่าจะ ยี่สิบเอ็ดตันสามร้อยกว่าโลนะครับส่วนสองหนึ่งศูนย์ตัวนั้นอ่ะ หกสูบนะครับแต่ว่าอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันนะฮะน่าจะยี่สิบเอ็ดตัน นะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเจ้าคาโต้แหละที่มีน้ำหนักมากกว่าหน่อยนึงนะฮะหน่อยนึง นะจริงๆโคมัสึนี่ อาจจะดูเหมือนเป็นรถที่ใหญ่นะครับหกสูบบางนะฮะ จะเป็นรุ่นแปดหรือว่ารุ่นเจ็ดก็ตามนะน้ำหนักนี่เขาไม่ได้เยอะนะยี่สิบตันยี่สิบตันครึ่งแค่นั้นนะครับสิบเก้าตันครึ่งนะ ส่วนฝั่งของโกเบนี่ก็ล่อไปยี่สิบเอ็ดตันหก ยี่สิบเอ็ดตันเจ็ดนู่นนะฮะซานี่ สองหนึ่งห้า ยี่สิบสองตันไป คัตเตอร์พิลล่านะฮะก็ว่ากันไปนะครับ แต่ความอร่อยต้องยกให้สองหนึ่งศูนย์นะกระหึ่มมาก ส่วนไอ้หนุ่มก้านแดงคันนี้นะครับได้ความฟืดฟาดเนาะ เอาเป็นบรรยากาศนะครับการทำงานนะเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเหมือนกันนะผมเองก็ ก็ช่วงนี้ก็เพิ่งจะสะดวกนะครับ รวมมาถึงวันหยุดมันหลายวันด้วยแหละนะก็มาเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนาะ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ